戦闘エリアに到達。
เพิ่งอัด
順次出撃
โอ้
โอเค
お願いします。
ได้เวลาไอพ่นออกจากตูด
เขาว่างั้นนะตอนนั้นอ่ะ เออช่างมันเถอะ
ไอ้พวกเรา
อืม
คุ้มกันกันดั้น
ไม่มี
กันของกันดั้นไว้ ใหญ่มันลุมโคโลนี่ได้ไหมเรียนไม่มี
ถ้าไม่มีเหรอ
เออ
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ข้าน้อยไม่รู้เอง
เฮ้ย มาติดตูดอย่ามาดุมตูดกันสิ บีบี เมื่อกี้เอง
กูอยู่ข้างบน
นั้นยิงได้ปะกระสวย
中継地点を敵に確保されました。
ยิงอ๋อ
ได้
นึกว่าเลือดจะลด นึกว่าเลือดจะลด
ไม่ลดไม่ลดไม่ต้องห่วงมันไม่ลด
นึกว่าจะเหมือนในด่านหิมะ
กัน เดสตินี่เดสตินี่
ยิงไม่
เดสตินี่มาแล้ว มันไปทางฝั่งดีระวังนะ
เราต้องยึดดีก่อน ศัตรูยังไม่มามาแล้ว
มาอยู่ฝั่งดี ดีสองให้
เอ้ย พวกเราเอาตัวรอดช่างหัวกระดำมันเล็ก
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนก่อน
อีฟีดมาอีกหนึ่งตัวระวังนะ
เฮ้ย มันตัวอะไร
เออ
ยิ่งมาดูสิ
วัด
เดี๋ยวก็มา
โอลิเน่โอลิเน่อยู่ในตูเนาะ
戦闘継続に問題なし。
ไม่ศัตรูแม่งก็เอง
อีฟีดมีมาอีกหนึ่งตัวระวังด้วยมาลงคูน้ำมาลงคูน้ำ
โอ้ย
เพลเดอร์มา
โอ้
มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น รีเซ็ต ซาคุแหละโทษทีติดปากเข้าเล่น
โดน
ไหวบ่ไหวบ่
เฮ้ยเยอะมามันหลอกกู
โดน
เฮ้ยติดโล่ไอ้ฮา
โอ้ย
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
โอ้โหมันรูดแรงมาก
สวยพี่
โอ้
ด
ตายี
ตัวหนึ่งกำลังเข้าไปหาแกระวัง
โหโดนตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่คุณซีขอโทษจำ
เนี่ย
ดูผิด
ผมช่วยคุณจีอยู่
นี่ก็ไม่
เอาชิ
มันยิงไม่ได้ไม่มีมุมยิง
ปืนใหญ่
โดน
ขอโทษครับยังไม่มีมุมยิงแป๊บนึงต้องล่อออกมาให้กว้างๆหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยครับ ถอยมาอีก เฮ้ยโอ้ย
ตายตายตาย
味方が敵モビルスーツ撃破。
ชักดาบอะไรไม่รู้
<laughs> ดาบแต่ฟันไม่ออก
ไปช่วยบีกันก่อนปะพวกเรา
มุมผมยิงไม่ได้มุมยิงผมมันไม่ได้อะตอนนี้
กำลังเดินเข้าไป มา air support ระวัง
โดนเคาน์เตอร์เฉย
ที่ไหน
โอ้ย
เกือบแล้ว
นี่เนี่ย
เอ้าเฮ้ย
ดีโทษดีที่ทำเป็นสั่งคำสั่งไว้
ยิงติดหน้าตัวเอง ไม่โดน
ยังไงคน
เดี๋ยวผมขึ้นมาอยู่มุมนี้ก่อน
บาสบาส เอ้ยไม่ใช่บาส
บาสมันขึ้นไม่ได้หรอกอันนั้นมัน
ครับ
คุณกิต
ได้ได้
ครับ
โอเคมองไม่เห็นนะตอนนี้ผมเป็นคนผมคุณยิงอยู่
โดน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  ยิงซ้ำมันใช่ปะ
ขอโทษที
敵モビルスーツ撃
เฮ้ยสวย เฮ้ยผมยิงคนตายเมื่อกี้ งงเลย
คนทำให้คนโดนได้ไง
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ ผมยิงมันแบบ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้ยไม่ดี
ผมยิงอยู่ผมตอดมันอยู่
ไปช่วยด้วยอีฟิตอีฟิต
มันจะตายแล้วน่ะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวปืน reload อยู่
ไอ้ กับปืนบอกมีลูก
โดน
เยอะ
ขอบคุณบ้าน โอ้ย
ผมยิงไล่มันอยู่
ไอ้เหี้ยที่ปืนผิดกัน
敵モビルスーツ撃破。
นี่มันพี่ทำได้เหรอ
โอ้
ไม่ใช่เมื่อกี้กูโดนลูกเอาพอดีก็เลยหากำลังเสริมก่อน
มุมผมไม่ได้หรอ
味方が敵モビルスーツ撃破。
โอเค
損傷増加。
โอ้ยไม่โดน
慎重に。
แป๊บนึง
รู้สึกขาแตก
เฮ้ยไม่โดนเขิน
เฮ้ยใครจัดการแซกที
พี่
เดี๋ยว
โอ้ยปืนยิงช้ามาก
ผมยิงแต่ให้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตาย
敵モビルスーツ撃破。
แยกขาแตกง่ายเกิน
มันไม่ได้ใส่กันขาแหง
ใส่แล้วผมอ่ะขาจะแตกแล้วไม่ใช่มัน
เฮ้ยกูไม่ได้หมายถึงมึงหมายถึงซาคุ
ตัดคู่ไหนคู่ไหนคุกคำคุกไข่หรือไข่โต
อะไร
นั่นมันพี่คูไม่เกี่ยว
ขาหยุดเลยหยุดหยุด
เดี๋ยวเข้าหุ่นก่อน
นี่ ไอ้บาสแกอยู่ใกล้สุดเอาเลย
ไปยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
ฮะ
กันหน่อยเดี๋ยวเข้าหุ่น
เดี๋ยวผมหยุด
ฐานยึดฐาน
ไม่เดี๋ยวผมฐานเอง
修理が必要です。
พี่เลยเดี๋ยวผมขึ้นมาอยู่ด้านบนหมดเลย
ไม่อยากพูดงี้นะมันแห่กันมา4ตัวเลย
ไอ้เชียแล้วมันมา
ผมขึ้น
เฮ้ยเชี่ย
เ
中継地点の制圧
มาอยู่มุมบน
ดี๋ยวให้กูขึ้นหุ่นก่อน
確認。
ขึ้นหุ่นไอ้หุ่นตัวยศเนี่ย
โอ๊ย
ว่ามัน
ตอนนี้ผมกิ้งข้างหน้าแล้วหรือไปช่วยไป
そ
เชี่ยมันยิงขา
のモビルスーツはもう持ちません。
ไม่ ได้พี่
脱出してください。
กำลังสู้กันอยู่แป๊บหนึ่งกำลังตามไปช่วย
ผมไม่โดน
こちらが優勢です。
โดนเฮ้ยไม่โดน
ยังไม่เรียกนะยังไม่เรียกนะ
ติดเฉยเลยว่าแต่ว่า
เฮ้ยเอาเลยกูจะซีรีส์ท่วงแล้ว
มันอยู่ในทีม
เฮ้ย ผม reload อยู่อะ
ผมไม่รู้ เดี๋ยวขอต้องซ่อมตรงนี้
โอ้ย ใครจัดการบัญชีม้าตรงนี้ทีเอ้ยไม่ใช่บัญชีนี้ที
ผมลงก่อนดีกว่า
ลงลง
เฮ้ยไม่โดนนะ
เนี่ยมึงจะเล่นกันตรงนี้เลยมึงเปลี่ยนที่กันเล่นอะไรกันนั่นแหละ มึงเล่นมุมเดียวตรงนี้
เขารักแกมากเลยนะบีดูทรงแล้วเขารักแกมากเลยนะเนี่ย
แย่ แม่งไม่เล่นเกมเลย
เขารักแกมากแกบีเอ้ย
เก่งกันสิ ไม่เย็บไปเลย
ไอตัวไกลๆมันซุ่มอยู่ผมยิงตอดมันอยู่
มันเล่นสามชากับทางนี้อยู่ใครให้มาช่วยทางนี้หน่อย
ผมไม่ไปแล้วเดี๋ยวผมไปบู๊เลย
เออมันเปิดโหมดเท่ซะด้วย
ต้องเงินทันนี่เหรอ
作戦残り時間2分です。
แป๊บนึง
โอ้ย
โดน
本作戦における拠点の重要度が
เออ
สวย
ทำไทยหลาย
上昇しました。
เฮ้ยด้านบนด้านบน
撃破されました。
ๆมา
ยิงตอดมัน
モビルスーツ
ไม่นะคุณพี่
大破。
กูปิด
後方
ถอย
อะ
部隊から支援砲撃が来ます。
รอด
โอ้โห
味方が敵モビルスーツ撃破。
ไม่พรกูเรียบร้อยเลย
ตาย
กูบินละวะ
โอ้ย
味方が撃破されました。支援砲撃の効果ない。
อ้าว เฮ้ยใครตายวะ
一気に
เอาอีก
ผมตาย
攻めましょう。
ไม่เป็นไรผมได้ตัวหนึ่งอยู่
มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
作戦残り時間1分です。
ไปแล้ว
最後まで油断しないで。
ไม่ โดนเซโซนอ่ะยิง
ดิลงมาดิ
ไม่โดนเยอะ มาดิมาดิ
เฮ้ยถอยมาเร็วถอยมาเร็วเราจะชนะแล้ว ต้องไปบู๊กับมันแล้ว
เอาขามันแตกเอ้าพี่
ไม่
บังผมเดี๋ยว
ติด
ด้านล่างตัวหนึ่งมันทำอะไรวะน่ะ ยืนชาร์จคิวเลยน่ะ
มันยืนชาร์จแต่ว่ายิงไม่ได้สักที กูสกัดมาหลายรอบแล้ว
มุ มมันไม่ได้ไง
モビルスーツ
มันติดท่อ
もう持ちません。脱出してください。シールド損壊、
โอ้ย
โอเค
防御力低下。
ขาหัก
พอดีเลย แต่ตาม
โอ้ย
กัน
เร็ว เฮ้ย แค่ เสียงเลย
เฮ้ยติดโล่
เยี่ยมันไม่ยอมเร่งทั้งคู่ไม่ยอมสู้
คุณดีได้มาที
ไปแล้วเว้ย
作戦時間終了。
โอ้ยเอ้ยอีกนิดนึง
我々の勝利です。
ใน
เย
ขอบ้คุณทหารเราปกป้อง Gundam Alex ได้
เฮ้ยยอด
เออป้องกันได้เล็กนะ
วันเราดีโชว์นิ้วเอ้ย
บีเลี้ยงเบียร์
เย้
โปรดติดตามตอนต่อ้ไป
เย
จะมีทำแพ้อะไรวะ
เอา